กำลังออกนี่โอ้
รูปแรกไปถึงโคมถึงผ้ามัน
เหม็นเที่ยวมึงดู เป็นทางคักเลยเนาะ โอ้ใส่แห้วนี่บดอนก็ถือได้นี่ได้ดาม
โอ้ลามปลาสามบัง
เขาเดียวก็ซุก
เอาบ่
เสียงกวักๆอยู่นี่
อ่ะให้กินมานะไปได้ไปการนะ กระหันกระหันนี่
เป็นไงแสบขนาด
แค่ขนาดบ่เว้าเลย
ติดใจละ
<laughs> ทักทายสวัสดีแหละสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับส้ม มื้อนี้เฮากะเข้ามาปลายนะมื้อนี้ มานี่ก็แวะมา จำแหวกับบ่าวาดและกับบ่าวสังทอง มาเพิ่นพามายามแหวก่อนเพิ่นว่า
สวัสดี
อยู่ไสแหวนะ
อยู่โห้ยล่ะกับโห้ยตัวทางมือนะ
โก เบิ่งบ่ส่งดอกสามีคนมาอยู่แปลนกระดอนนี่
มาเต่ามันถึงยังงองงองอยู่ปันนี้
แล้วคนเบิ่งคนมาอยู่ตลอดนี่นะ
บ่นะ
ห้อยเก่าวะ
เอา
ยามแหวน้ำเขากัน
คิดไม่หาหมูเนี่ยแหละ น้ำมาเห็นน้ำมันไหล
แม่ทับแล้วบ่แหวหมูนี่นะ
คือสิทับแหละแต่นี่สิทับกันแรกเรียบร้อยแล้ว ทับบ่
ไม่ฮักทับและแหวหมูเพิ่นกะ
อันนั้นคือ
ลั่นแล้วบ่
อยู่ร้าน
อ่ะโก้ยแปนกระดอกเห็นแหวหมูนะกะ
เดี๋ยวทางมันอยู่นี่
ทางมันบ่อันนี้นะ
ทางเก่าก็ได้
แล้วเขาก่อนไม้ตามนาละ
แนมเห็นหอดทราย แล้วแหละ
ไปดอกพวกกาแฟนะ
บ่เห็นหอดห้อยหมูลงแถวนี้นะ
ปีเตอร์
โอ้ย
ฮะร้านละ
ไม่เพ้อตัวนี้นะเขาฮักเขาบักเขาลืมคน
บัก
บ่มีหอดห้อยมันหมูกะ มันทันลง กับไม้ฮักแถวนี้มันบ่อยากลงดอกหมูนะ
ที่ได้ไหนคือ
ลานบ่
ร้อนละ นั้นแต่ที่
คนเหยียบบ่
จักเห็นหน่อยเถอะคนที่
คนเหยียบ
มันสู้อยู่เลย
แต่หวยนี่ หนามไซงามนะหวยนี้เนาะเป็นหวยหน่อยอยู่ข้างหนามไซ นี่เห็ดบดนี่ฮะกำลังออกนี่โอ้
ตลอดไอ้พวกนี้
รูปแรกไปถึงโคมถึงผ้ามันถึงโคมถึงผ้ามันถึงย่ามือนั่น
ก็ให้เซาไป เก็บเอาเห็ดก่อน ไปแกงมือแรง โอ้โหดอกอ่อนๆงามๆเลยนะ บ่ได้เบิ่งแถวเหงามันเนาะจะแหงลาย
เหนียวนะ ขอนอยู่น้ำมันชุ่ม
มีแต่ห้อยเก่ามันหมูลงนี่ แถวนี้เริ่มมีห้อยเลยได้
พีเตอร์พี่แหละหมูลงนี่ได้
ลงแล้วนี่
หอยแต่หึงเนาะ
ห้อยเก่า
แต่ตะคอนเอ็ดแง้วพี่แหละกระดิบแค่หอย บ่ลงมาเลย
ไปได้ถึกแล้วบ่ โอ้ทางเหม็นเที่ยวมึงดู เป็นทางคักกะลีเนาะ โอ้ใส่แหวนี่บ่ดนก็ถึกได้นี่ได้ คือบ่ใส่
นู่นทางกันเนาะกูพุ่นไปคือนี่มันไปแล้วเนาะ
มันลงแต่พูเนาะ ทางเหม็นอยู่นี่เที่ยวจนเป็นทางเลย เหม็นเอาแหวมาใส่นี่ บ่ดนกันคือสิถึกอยู่แบบนี้ ไปบ่ถึกซ้ำ แหวหมูกะยังมันวัดลงมา
ลงแล้วดังนี่นะ
ลงแล้วบ่
มันเย็ดมันฟอง
แถวนี่น่ะเป็นตาใส่อยู่แหวแต่ว่าหมูมันพันลงยามนี่
เอามาเชื่อว่าลาลามันเชื่อ
ยัง
แต่โทษสามหานคือลาลีมาเค ตัดเพิ่ม
บ่คันน้ำเริ่มแห้งนะเสือลาได้ น้ำลายสำนี่นะยัง
อันนี้มันเป็นน้ำข้ามอันนี้มันมีว่า
เดี๋ยวมาหอดรถบาดนี้ ได้พยายามแหวต่อบ่สิบจานะ
เดี๋ยวพยายามให้เราอะไรสัตว์ทำนี่
ส่วนคอยสิไปเอาเครื่องลงมาใหญ่เครื่องมา มีแต่ผู้แลพอกันอยู่บอลพักผู้แลบัดนี้
โอเค
อ่ะแล้วบัดนี้เขาก็ได้มาหอดที่พักเขานะ มาเก็บเครื่องเก็บของใหญ่ทับไปอยู่นำกันกับเขาเบาสังทองผู้แล อยู่นี่ด้นเติบเลยยังบ่ได้ยังอยู่ยังบ่มานนะ มาเก็บเอาเครื่องก่อน เครื่องแล้วนะ นี่ก็ยังเอาไปบ่เมดอยู่ เรือรถละ เรือกระเสื่องไว้นี่แหละ ของเอาเมื่อบ่เมด เอามาหลายโพด เอาแล้วก็ได้มาหอดที่พักบาดนี้ โอ้บอนอยู่นี่ก็คัก เป็นดานน้ำมีน้ำไหลพร้อม
สบายนะหมู
ทางบ่าวบุญสู้ฮักกะมาบ่นี่นะ
บ่มาแต่เวนนี่ ไปหายิงกินเมื่อยนะ
ได้ยัง
พาหลงทาง
เห็นไก่ตัวหนึ่งแต่บ่จะได้ยิงซ้ำบ่ทันได้ยิง
ไปหาบอลอยู่บอลเศร้านะบัดนี้ จากสิหายังกินดอกอยู่แคมหัวนี่ก็คือสิหาปลาน้ำมันนี่แหละ
ลึกกันผู้แบะไม้นี่กันเนาะ ซุปก็ว่าหนาวเลยดอกอันนั้นคือ
พอเด้อ
ฟืนโดนใหญ่ขนาดเนาะ
มาแต่ก่อน
ถามมันนี่ครับโอเคบาทนี่ อูสติกลางอ้อมหันโลดนี่
อืม
นี่จะมองกลางอู
สี่คนมื้อนี้ทีมงานเฮามีบ่าวสังทองบ่าววัน
เมียผู้หนึงเนาะ
ทำ
สบายดี
กับบ่าวบุญสู้
มือเดียวคือ
มันส่วน
<laughs> ส่วนบ่าวาดเธอคือหอนเมียเมื่อไร
เมื่อละ
อือ
เอาแล้วใช่ว่าสิมาพี่
ว่าเพิ่นมายามแห่หมูแหละเพิ่นว่าขึ้นหอนเมียแห้งเมื่อก่อนเพิ่นว่า
โอ้ยลืมแล้วอันนั้นน่ะ
<laughs>
เพิ่นลืมซ้ำเศร้า
ลืมซ้ำเช้า
เออบ่าวบุญสู้นี่ก็มาคำนี่ก็ยันซ้ำอะไรจังมาว่าจัก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ซ้ำได้เมียงอกอยู่
<laughs> เมียงอกอยู่
เออ
เออมาให้ปึดๆอยู่ยานี่
เออ
แม่นไม่ร้อนนี่เองนี่น่ะ
เพิ่นตื่นสวย บ่ไม่
มาหอดกับกลางบนอยู่บนเศร้านะ เต็นมา
โอ้โหเนี่ยมันนะ
อันนี้ก็เต้นเบาทำ จนเบาบุญสู้เพิ่นพี่เต้นกลางอยู่ป่าพี่ผู้เดียวเพิ่น
ตอนอยู่ป่า
อยู่บ้านป่าเด้ <laughs>
คือน้ำปลาเลย
นั่งไปแล้วก็แยกๆกันไปหากินก่อนบัดนี้ นี่แหละแนวการป่าเขากะ
เอาปลาตัวใหญ่มาก้อย
มีมังนาวบ่
นี่ สองหน่วย
คำ มันสิได้ได้ สองหน่วยหน่อยวะ
บ่หน่วยใหญ่นะ
ไปการมากครับเบิ่งดูพอกินบ่ทอกออกมาดู
กินอยู่เนาะ
ทางกระปูทางอันนั้นเนาะ ปูพาย เอียนปลา
อ๋อโตกระปูกับนั้น
โย่
โอ้ยก็จะได้กระปูจะเป็นว่าวเนาะแถวนี้
ก่อกระปู โอ้กระปูเอาได้แซ่บได้กระปูค่ายได้
แซ่บนะ
อันนี้ชื่อว่าบ่จับกระปูขายนะ
เอาแล้วบ่จักแนวแซ่บอีกเลยนี่ ตัวใหญ่ๆนี่นั่นกินปลาอยู่
กวาดกวาด
จี กระปูค่ายก่อนมานี่
ใบขาย
ตัวใหญ่ขนาดกระปูตัวนี้เก็บเอาแมงดาก่อน
เอาไปจี้ดอกกระปูแล้ว
อีกไหม
แล้ว
ย่างอยู่ได้กระปูนี่
เอามา
ยังตัวปักใหญ่เลย
เอาหอยเบิด
คือแก้วเฮ้ยจำแก้ว จำแก้วเห็ดดิบคักได้ไหน
แก้มนำไว้น่ะ
มีน้อยนาบ่
นี่ว่าถือมาอะไร เออมือถือเป็นวัดอยู่ เพื่อจะถือเด้
จังทองว่าอะไรจะบริถือ
เอามาบูได้กินตัวบ่ได้กินโอ้ยบ่ได้บ่ได้
กินเลยเป็นหวัดให้เศร้าไว้
มา
บาไปยัง
กินดีวัด
เอาเด้อ อยู่ครับเสร็จ
แซ่บกระปูกะ มันน้ำมันเด็กเลยหิวข้าว
เด้อ
ไข่แสบแล้วบัดนี้
ใครก็แซ่บแล้ว
มันเบิดแหงแล้วเด้
อยู่แห้งได้บ่
นี่แมงดากินแมงดาก่อน
ก็กินให้เลย
อยากจะป่า เราจะ เร็ว
โอ้พอครัวเฮาฟอมหน้าฟอมตาแท้บัดนี้
โอ้ ทองของกับจอกไปนี่บ่พอมันบ่แม่นแล้ว
เห็นยังเห็ดลามบ่ลามมาเนาะ
ลาม
ปลาหน่อยนี่
โอ้มื้อนี้บาบุญสู้เฮ็ดกินนี่ ฟ้าแดดและมื้ออื่นนี่
แดดบ่ เออเขาจะว่าพุทธตกกับเว้า
ฟ้าแดดได้บ่บุญสู้เฮ็ดกินดำดีเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้กินได้
บ้า
เพิ่นสีมือเพิ่นบ่แม่นธรรมดาเรื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่นะ
แม่นจะได้ ปลาเย็นกับลามบ่
น้ำ
ปลาเย็นละไอ้นี่
ว่าเราขนาดจะใส่
เออ
ปลาซิวกับลามแต่ปลาซิวบ่หรือลามรวมกันเลย
บุโลมเลย
ลมไปได้เลย
ไปฉีดแต่ไปฉีดไปเลย
เออมัน
อัน
ยังเอามาทอดเดียวบ่
ทอปลาซิวนะแยกออกได้ปลาซิวมันเปื่อยไว
แม่นแม่มันอะไรยังมาทอดลมเดียวนะ
จำนี้ก็พอแล้วน้ำนะใส่อันนี้นะ
โอ้ย
หาบ่เห็นมีเด้อ
มาเพ่นก็นมันน้อย
นั่นเราคิดเพชร แค้นมันได้ขนาด
ขัดน้อยๆละเพชรเนาะ
คิดขี้หนูเว้ย
เพชรถ้าได้มันอีกอันนี้
อันนั้นแหละจ้ะมันใหญ่เกิน คนเฮายังบ่จะจำนะจ้ะมันบ่เพชร
น้อยก็น้อยเผ็ดเนาะ
ขัดเท้าเลยกันสิ บ่เพชรเลย
ลาม
น้ำได้กระบังบ่ต้องใส่เลยเอาเท่านี้ก็พอแล้ว
เออ
น้ำในหม้อมีหลายเนาะ
โอ้มันอันออกผู้เดียวมันเลย
เอาบ่ เอาบ่อยู่หมอบ่
เจอะ เจอะค่อยลามสิใส่น้ำเต็มก็บ้าง ว่าปอด <laughs> จืดหมด
เขาเอามาเป็นน้ำบ่
เออน้ำมันจะลด
เอาตำใส่กระเทียมนะ
เออไหนล่ะ
อย่างหอม
ยังหอม
เอาละ ปลาสังทองก่อน
เบ้าบัดป่า ชาดบ่นั่นน่ะ ยังงามเด้อเฮ้ย
กินบ่ได้
คือเมื่อนำเด้อ สากก็งามเลย แม่นพอละ พอละ
พอแล้วพัก
เครื่องปรุงนะพอแล้วไม่แต่ตำแล้วก็กระล่นกระล่นแล้วใส่กระบังเลย
เนาะ กินนี่โย ปอทำไมยังเฮ็ดบ่นี่
เก็บออกละ
เอาแล้วบ่เฮ้ย
ขอนะสนะ
เอาเลยนะ
ขนาดเลย
มันคักเลยนะ คงน้อยเนาะ
ตำแจ่วยังมันแซ่บมีผู้มามืนตาสินี่
น้องรู้จักนะ
ผู้ตามมาแล้วมื่นใส่
บ่ได้ตานี่ก็ได้ ปลาตัว
กระล่นกระล่นใส่บังเลยบ่นะ
มันบ่ฮ้อนท้องบ่มัน พอแล้วบ่พักบ่ตานะ โอ้ยังหัวสิขือเนาะ
เอาละใส่อีกบ่
มีบ่สิขือนี่
ใส่อีกก็ได้มันลายอยู่เนาะ
ว่าถ้ามือหลับไกลได้
ผับไก่บ่
เห็นน้ำเห็นก้อนรอบเดี๋ยวก้อนเลย
โอ้มื้อนี้เกือบได้มื้อนี้
โอ้ย
<laughs> บินจะโยบนะ โอ้ยใจเต้นตุ๊บๆเจนิดไข่ <laughs> ยายกับประดานโอ้ยตัวโอ้บ่เห็นเลยนี่เชื่อ
จะว่าได้ตัวใดถือว่ามันโซ่แล้วตัวนั้น
บ่ตาจะได้เชื่อตัวเทิงบุญตาน่ะ
มันโซ่แล้วไก่ตัวนั้นจะได้นั่น
อ้าว ล่นเอาใส่เลยบัดนี้
เกือบ เตะไก่ตายบ้าตัวว่า ใช่แล้วบ่ แยกน้ำแยกต้นนี่วะเนาะ
บ่ปะใส่
เอา
บ่บุญสู้แล้วเห็นบ่แล้ว
บ่ได้
<laughs> บ่แล้วเลยหนี
เก่งอยู่
มาลามปลาบัดนี้
เอาก็ล่ะ
สามบัง
เออคำอัดละมี
อัดอีกบ่
คำอัดนะ
อาแต่แล้วเอาลาม
เกือบบ่ได้อัด อัดแล้วมันเกิดน้ำเองบ่
นี่
เนี่ยนั่นบ่ได้
โยกมือคือไฟเพชรช่างนะ
มีแต่ ถ้าลามสุกจึงสิได้กินข้าวนะมื้อ ตอนนี้ก็ดึกไป พากันไปการมา เดี๋ยวปลามาลาม
แท้
ปดได้เนาะบัดนี้ ลาม
โอ้ลาปลาบ่สามบัง
เขาเดียวก็สุก อ่ะสุกเลยได้
ดูป่ะ ชุกชุกเอารถ
กินข้าวนะ
กูบังแล้วบอก
เสียงกวักๆอยู่นี่ ตัวนี้ก็สุกละ
มันเนาะ
อ่ะให้กินมานะกินได้ไปการนะ กระหันกระหันนี่
โอ้โห มัด
ปลาตัวหอมเลย
บางนะเอาไปกินตอนเช้าเนาะ สองบางนี่ก็พอเลย มัด
บางได้ไปยิน
บังนะ
บางนั่นล่ะ
โอ้ ปลาตัวใหญ่ใช่ได้ไหน
กินมื้อเช้าอ่ะ มาได้เข้ามาได้
กินแล้วนะนี่ไปหาการนะ
งอกยังเด้ อะไรเขา
เจอกันนานเด้อ
ที่เขายาไปประทองเลาะไทยสายใหญ่ฮะ
ไป
เลาะขึ้นไป ถึงด่านนี่
อิ่มเลาะมากกันนี่
สุดยอดเลยบ่
สุดยอด
ฮะ
มาได้ป่าวช่วยย้องอะไร
บ่บุญสู้เพิ่นบ่อยากดอก
กินแล้วนะ
มามาทุกคนกินข้าวกันเด้อ
เขาแรง
ข้าวแรงมานี่ 8-9 โมงค่อยได้กินข้าวแรงกัน
หอมเนาะ
ลามป่า
ตัวนี้น้ำปลาดุก
สุดยอด
คันเฮาอันใส่น้ำนะมันบ่หอมแบบนี้นะ
เอามาเถอะ
มันจะเป็นแบบแกง
แปลกนะเนาะ
คือมกเนาะเนาะเดี๋ยวมกเสือตองโกยนะ
สูจะไป โคตรแซ่บขนาด
เห็นหมูว่าแซ่บบ่
มา
มา เฮ็ดสีมันก่อนบ่กินดอกกินเถอะ สีมันก่อน
บ่ซิมกับยาไปแล้ว
หมดได้นี่ฮะ
บ่ซิมกับยาไปแล้ว
บ้าตกขนาดเป็นวัดจำนึงก็ยังคือทั่วแล้วเนาะ บาตะ
หอมนะ
หอมสำแก้มเลย หอมสำแก้มนิดหน่อยเกิดใหม่ เจ้ากินนมแม่กับเจ้า กินนมเยอะ
เนอะ
สนามหมดนี่แหละ สูตรหัวหน้าดอนในเรื่องละ เห็นได้บ่สองท้อง ภาคบ่สูตรนี้นะ
ยอด
สุดยอดเนาะ
แซ่บนะ
หนาวเว้ย
เบิดขัดแล้วเบิดแซ่บ
แม่นอย่าไปอาบน้ำอยู่นะ
อาบแล้วล่ะ
อาบแล้ว
ว่าแล้วก็แต่เดินหกตกกาเลยนะ
จะบ้านนี้บ่
ลมเสือน้ำท้องเหือท้องเหือล่ะ
อาบ ลมจะน้ำตลอดบ่
บ่แม่นว่าพิษบ่ว่าลมใช้น้ำเนี่ย
เป็นไงแสบขนาด
แซ่บขนาดบ่เว้าเลย
ติดใจละ
<laughs>
สุดยอด
เรื่องนี้แล้ว
ปนั่นว่ายังอยากตืมน้ำอีกตืมน้ำเลยแห้งเต็กเป็นแกงเลยแหละ นี่ก็ยังมีน้ำลายเติบอยู่
อันนี้คือหลามใช่ไหมนี่แบบนี้เนาะ
ยัดไผ่ไม้โมบ่
บ่ไหมมันน้ำมันมีผู้เดียวมันหลด
ยัดไผ่ไม้นั่นอ่ะ ล้านห้า
ตอนนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำแล้วนะบัดนี้ สิหาผักพรและพากันนั่งพิงไฟซะก่อน
หนาวเนาะ
อากาศก็หนาว เต็น แต่ละคนก็มีเต็น เอาแล้วแต่เต็นใหญ่มือนี่
หัวหน้าใหญ่
หนาวแล้วผู้เดียว <laughs> นอนเต็นใหญ่
หัวหน้าใหญ่เต้นใหญ่
พักผ่อนแล้วนี่นะ